ทดสอบการเอาชีวิตรอดจาก แปด สถานการณ์อันตราย คุณจะผ่านหรือไม่ สถานการณ์ที่ หนึ่ง ถ้าคุณหลงทางในทะเลทราย คุณจะทำอย่างไร ถ้าเราเป็นโซโลเนี่ยนะ คงไปอยู่ในป่าดิบชื้นเขตร้อนแล้วแหละ ในอาราบัสตา มีให้เลือกอยู่ สาม ทางด้วยกันทุกคน ทาง A เดินทางในตอนกลางวัน ทาง B เดินทางในตอนกลางคืน ส่วน C ก็คือขุดหลุมหาที่หลบแดดในทราย เดินทางในตอนกลางวันเหรอ ทะเลทรายนะอ่ะผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน สมมตินะว่าเราอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมมันจะมีอากาศที่ร้อนกว่าปกติ แล้วก็จะร้อนแบบร้อนแบบโคตรๆอะแดดมันส่องลงมาหาเราใช่ไหมถ้าเราอยู่ในพื้นที่ปกติเลยอะพื้นถนนอะแดดมันจะไม่มีสะท้อนกลับมา แต่ว่าอยู่ทะเลทรายเนี่ยพวกเม็ดทรายเนี่ยขอบของมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเกล็ดเล็กๆใช่ไหมแล้วมันจะเหมือนแบบการสะท้อนแสงอะพอเวลามันโดนเสร็จปุ๊บมันจะเด้งเข้าหาตัวเราเนี่ยมันทำให้ร้อนกว่าคูณสองคูณสามเท่าไปเลย เดินทางในตอนกลางวันก็มีความเสี่ยงที่จะหิวน้ำแต่เดินทางตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นพื้นได้ดีกว่าไงส่วนเดินทางในตอนกลางคืนเนี่ยเรื่องอากาศร้อนตัดไปได้เลยเพราะว่าทะเลทรายมันไม่มีตึกบังแล้วลมมันก็แรงเห็นนะเห็นแน่นอนเพราะว่าแสงจากพระจันทร์นะ